แล้วเราก็ไล่ถอดน็อตรอบๆนี้ออก แล้วเรามาถอดน็อตตรงนี้เพื่อจะดึงเครื่องออก ตรงฐานของมอเตอร์ ออกหมดเลย3ตัวแล้วเราดึงขึ้นมาเลย ตัดตรงสายไฟมันจะมี cable tie พันไว้เราตัดออกด้วยเพื่อให้สายไฟมันยาวๆจะได้ไม่ขาดนะครับ สายไฟที่หมุนไม่ขาด แล้วเราก็ตัดเลย ดูที่มอเตอร์นะครับมันจะมีสายมา3เส้น สีแดงสีเหลือง สีน้ำเงิน3เส้นนี้นะครับ เราจับมาอย่างนี้นะ แล้วเราตัด จากนั้นเราก็นำมอเตอร์ตัวใหม่เข้ามาใส่ที่เดิม มอเตอร์ตัวใหม่ใส่ที่เดิมที่เราถอดมอเตอร์ตัวเก่านั้นออกไป แล้วเราก็ ตัดหัวออกนี้3เส้นเหมือนเดิมนะครับ3เส้นนี้ สีเดียวกัน นี่ แล้วที่มาจากเมื่อกี้ที่เราตัดเราต้องจำให้ได้ด้วยนะครับ นี่3เส้นนี้ สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินนะ แล้วเราก็มาจับเข้าหากันเลยครับสีเหลืองก็เข้ากับสีเหลือง พันให้แน่นๆนะ สีแดง ก็เข้ากับสีแดง สีน้ำเงิน ก็เข้ากับสีน้ำเงินครับ จากนั้นเราเอา ตัวนี้ สวมเข้าไป เราใช้ครีมหนีบก็ได้ครับ หรือถ้าเราไม่มีตัวนี้นะครับเราก็ใช้เทปพันสายไฟพันก็ได้ครับ จากนั้นก็ประกอบกลับมาที่เดิมแค่นี้ก็เรียบร้อยครับ